กราบสวัสดีญาติธรรมทุกท่านที่อยู่บนโลกใบนี้ ที่อยู่บนโลกใบนี้นะ ธรรมะอยู่แค่เอื้อม นิพพานอยู่แค่เอื้อม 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 นะ เป็นภาษาง่ายๆภาษาบ้านๆให้ทุกคนเข้าใจบนโลกใบนี้ที่เข้าใจภาษาไทย นะ เป็นบทที่สองบทที่หนึ่งคือดวงตาเห็นธรรม นะ คือดวงตาเห็นธรรม นะพูดไปแล้ว นะย้อนไปดู คลิปแรกบทที่หนึ่ง มันมีความสำคัญมากนะมันมีความสำคัญมาก <coughs> มันมีความสำคัญมาก นะ เราต้องเข้าใจก่อนต้องสร้างความเข้าใจก่อนถ้าไม่มีความเข้าใจเลย จะไปกันไม่ได้ จะไปหาธรรมะอันสูงสุดกันไม่ได้ เพราะสิ่งที่ชี้ให้เห็น สิ่งที่ชี้ให้เห็น นั่นคือความเข้าใจที่ถูกต้องความเข้าใจที่ถูกต้องที่ทำให้พวกเราญาติธรรมทั้งหลายบนโลกใบนี้นะ บุคคลที่มีปัญญาแล้วนะ เข้ามาฟังบุคคลที่มีปัญญานะต้องมีปัญญาเท่านั้นถึงจะ มีความเข้าใจได้ ต้องมีปัญญา ต้องมีปัญญา ถึงจะเข้าใจได้ นะ จะมีปัญญาได้อย่างไร นะ วางของเก่าไว้ก่อน นะต้องวางของเก่าไว้ก่อนที่สิ่งที่เคยได้ยินได้ร่ำได้เรียนมาต้องวางไว้ก่อนให้วางไว้ก่อน แล้วเปิดใจรับฟังว่าสิ่งที่อาจารย์สุดพูด คืออะไร คืออะไร นะเพราะอาจารย์สุดจะชี้ให้เห็นนะโอเค นะต่อ อ่ะโอเคคลิปที่แล้วก็คือดวงตาเห็นธรรมก็ชี้เห็นหลายๆอย่างแล้วเห็นธรรมเห็นอย่างไร เห็นธรรมเห็นอย่างไร นะ กลับย้อนไปดูในคลิปแรกนะบทที่หนึ่งดวงตาเห็นธรรม ทีนี้เป็นบทที่สอง บทที่สองธรรมะ ไม่มีภาษามาสอนฟังให้ดี ธรรมะไม่มีภาษามาสอน ก็ธรรมชาติไม่มีภาษาไง ก็บอกไปแล้วคลิปแรกนะย้อนไปดูต้องย้อนไปดูนะไม่ย้อนไปดูจะไม่เข้าใจ ไม่ย้อนไปดูจะไม่เข้าใจนะชี้เห็นหมดแล้วทุกอย่าง นะ ชี้เห็นและบทหมดแล้วทุกอย่าง นะ ทีนี้ บทที่สองเนี่ยธรรมะไม่มีภาษามาสอนธรรมะนะไม่มีภาษามาสอนหรือธรรมชาตินี่แหละหรือธรรมะเนี่ยไม่มีภาษามาสอน ในเมื่อธรรมชาติไม่มีภาษา สิ่งที่เรารู้คือตัวนี้นี่คือสิ่งรู้ นี่คือตัวรู้ มันไม่มีภาษา ไม่มีภาษา ในเมื่อไม่มีภาษาแล้วก็เหมือนหมูหมากาไก่ ที่มันก็รู้อย่างนี้ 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 นี่ มันก็รู้อย่างนี้ นะหมามาดูลิงมาดูมันก็รู้อย่างนี้คนมาดูก็รู้อย่างนี้ นั่นคือสิ่งที่เรารู้ และสิ่งที่เรารู้ก็คือ เอาภาษาไปสวมทับมันก็คือธรรมชาติก็คือธรรมะ พวกนี้มันมีภาษา สิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เรารู้ ไม่มีภาษา ไม่มีภาษา กราบหนึ่งกราบสองกราบสามท่านอาจารย์แดงกีตาร์ นะ เป็นอาจารย์ของอาจารย์สุด ยกไว้เหนือหัว ท่านพูดอยู่คำหนึ่ง ก่อนเลยก่อนอาจารย์จะจบจิตมาสอนคนได้ เป็นคลิป เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเป็นแกท่านก็ออกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยแบบนั้นแต่คลิปนั้นและอาจารย์สุดก็ไปฟังอยู่ที่ภูเก็ต ท่านพูดมาอยู่คำหนึ่ง เจ๋งเป้งเลย โคตรมหาสุดยอดเลย สิ่งที่รู้พูดไม่ได้ สิ่งที่รู้พูดไม่ได้นี่ไง สิ่งที่รู้พูดไม่ได้ หมูหมากระไก่เห็น ทำไมถึงพูดไม่ได้ก็มันไม่มีภาษาไงเข้าใจหรือไม่ก็มันไม่มีภาษาไงธรรมะไม่มีภาษามาสอนธรรมชาติไม่มีภาษาเข้าใจหรือยัง ต้องให้อาจารย์สุดมาชี้เห็นมาบรรยาย นะมาบรรยายขยายความตีความให้ฟังแต่นี้ก็ยังโง่อยู่ แต่ก็ยังเป็นความแต่ก็ถือว่าดีเป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง ขั้นพื้นฐาน ขั้นสูงสุดอีกเรื่องหนึ่ง ขั้นสูงสุดอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้บอกว่ามันเป็น สิ่งรู้ของจิตแล้วสิ่งรู้ของจิตนี่ไม่มีภาษาเนี่ยก็เป็นความเข้าใจ ตามภาษา นะ ให้เข้าใจไปตามภาษา นะ แต่ถ้าคนจะบรรลุธรรมมันอีกเรื่องหนึ่งเลย นะถ้าจะบรรลุธรรม สมมติว่าอาจารย์แดงพูดว่า สิ่งที่รู้พูดไม่ได้ มีอาจารย์สุดองค์เดียว ที่รู้เข้าใจและบรรลุธรรมไปเลย จนสามารถมาสอนคนนี้ได้นี่ ชี้ให้เห็นได้เนี่ย นะ แต่ตัวนั้นไม่บอก บอกไปก็ไร้ประโยชน์เปล่าประโยชน์เพราะมันอยู่ในระดับที่เป็นระดับที่เขามีปัญญาโคตรมหาสูงสุด เราฟังให้ดีพวกเรามีฟังให้ดีพวกเราฟังให้ดีแค่มีความเข้าใจว่าอย่างนี้ก็พอแล้ว ว่านี่คือสิ่งนี้สิ่งรู้ของจิตหรือธรรมชาติที่ไม่มีภาษาเข้าใจไหมให้เข้าใจแค่นี้ก่อนง่ายๆก่อนค่อยไปไอ้ขั้นที่มันสูงๆค่อยเข้าไปขั้นที่สูงๆนะ อ่ะทีนี้ต่อ แล้ว พระพุทธเจ้า กราบหนึ่งกราบสองกราบสามนะ พระพุทธเจ้า ก่อนที่จะมาชี้ให้เห็น ชี้ให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าให้เห็น เขาต้องเข้าใจอะไรสักอย่างแหละ ก็คือมีการมีดวงตาเห็นธรรม พอเห็นธรรมแล้วจะมาชี้ให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านโกณฑัญญะ มีดวงตาเห็นธรรมเป็นองค์แรก เลยขอบวช เป็นสาวกนั่นคือครบองค์ประชุม ครบ การเป็น ศาสนา แก้วสามประการ พระรัตนตรัย มีผู้ชี้ มีสิ่งที่ถูกชี้ และก็ผู้ รู้ เข้าใจตามที่ชี้ ให้เห็น อ่ะ แล้วพระพุทธเจ้าก่อนที่จะมา ฟังให้ดี ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาชี้ให้ใครๆเห็นบนโลกใบนี้ แล้วรู้ได้อย่างไร ว่า ธรรมชาติไม่มีภาษาเนี่ยเรารู้ได้อย่างไร เรื่องใหญ่เลยงานนี้ ท่านรู้ได้อย่างไร ท่านรู้ได้อย่างไรว่าธรรมชาติไม่มีภาษาเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีภาษา เป็นแค่สิ่งที่เรารู้ สัมผัสทั้งห้าเนี่ย หูตามาหูตาจมูกลิ้น หูตาจมูกลิ้นกาย ท่านรู้ แล้วท่านรู้ได้อย่างไรถึงเอามาชี้ให้ บุคคลบนโลกใบนี้ ได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ องค์แรกก็คือท่านโกณฑัญญะ รู้ได้อย่างไร เดี๋ยวอาจารย์สุดจะชี้ให้เห็นว่า มีดวงตาเห็นธรรมได้อย่างไรและเห็นอะไร ถึงบรรลุธรรมถึงเข้าใจในธรรมมีดวงตาเห็นธรรม ฟังให้ดี มันเป็นเรื่องของปัญญาโคตรมหาปัญญาสูงๆนะ ฟังให้ดีสมัยก่อน พระเจ้าก็ ผ่านมาหลายอาจารย์ผ่านมาหลายอาจารย์เสร็จปุ๊บก็ สุดท้ายก็ มันไม่พ้นทุกข์อ่ะ มันไม่พ้นทุกข์อ่ะ ไม่หลุดพ้นไม่พ้นทุกข์อ่ะทำไงดี ได้ฌานนั้นฌานนี้ก็ว่ากันไปไม่พ้นมันยังไม่พ้น ไปนั่งสมาธิอะไรอะไรเรียบร้อยแล้วเข้าฌานนู้นฌานนี้ก็โอ้โหสุดยอดแต่สุดท้ายเวลาเราไม่ได้เข้าฌานมันก็เหมือนเดิมอีก มันต้องนิ่งเลยแน่นอนมันต้องหลุดมันหลุดมันต้องหลุดจริงๆอ่ะพ้นมันต้องพ้นจริงๆอ่ะ ฉะนั้นมันยังไม่ใช่ทาง แล้วอะไรอ่ะ ท่านเลยมาค้นหาด้วยตัวเองทีนี้เป็นการค้นหาด้วยตัวเองนะอดข้าวอดน้ำ จนผอม ตายพอดีไม่มีทางไม่มีทาง เราทำไง ก็ตายเปล่าสิ ก็กลับมากินข้าวเหมือนเดิม มาอาจารย์สุดจะพูดแบบบ้านๆนะ บ้านๆนะบ้านๆนะ บ้านๆเพื่อให้เข้าใจแบบง่ายๆนะคนที่ เป็นคนจบป .4 ป .5 ป .6 อะไรเงี้ยสามารถเข้าใจได้พูดภาษาแบบบ้านๆก็กลับมากินข้าวใหม่ พอกลับมากินข้าวเสร็จปุ๊บ เพราะมันไม่ใช่ทางแล้วอดข้าวน้ำตายเปล่า ไม่ใช่ทางเอ๊ะทำไงดี ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ไม่รู้จะทำไงก็ เลิกแค่เลิก อดข้าวเลิกอดน้ำก็มากินปกตินั่นแหละ ก็มากินปกติตามที่เคยกินนั่นแหละ ถ้าหิวก็กินแค่นั้นเองนะถ้าหิวก็กินแค่นั้นเองนะฟังให้ดี ทีนี้ ก็ ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ผ่านมาหมดแล้ว ทำไงก็ เวลาสมัยก่อนเขาเวลาเขานั่งสมาธิหรือนั่งเล่นนั่งอะไรเนี่ยเขาจะนั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้ใต้อาสมใต้อะไรก็ว่ากันไป ทุกคนฟังให้ดีนะ ในรูปภาพที่วาดอยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์นะ อยู่ในโบสถ์นะอยู่ในโบสถ์นะ ฟังให้ดีอยู่ในโบสถ์ นะเห็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ นะ แล้วก็มีสิงสาราสัตว์อยู่แล้วก็มีริม แม่น้ำลำธารนะท่านก็ไปนั่งของท่านใช้ความคิดอะไรทีเนี้ย ท่านก็เริ่มใช้ความคิดละ ความคิดใช้ความคิดเราเริ่มใช้ความคิดเอ๊ะมันจะหลุดพ้นได้อย่างไรว่ามัน นั่งสมาธิแล้วก็แล้วกำหนดจิตกำหนดอะไรก็แล้วใช่มันตอนนั้นมันโล่งมันว่างมันสว่างโอ้ สุดยอดเลย แต่พอเลิกทำอย่างนั้นมาก็เหมือนเดิมอีก นะคนที่ไปทำอย่างเนี้ยใช่ไหม ดูตัวเองด้วย พอเลิกทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมเขาถึงบอกว่าการนั่งสมาธิเหมือนเอาหินไปทับหญ้าไปทับมันไว้ นะถ้าเอาหินเอาออกล่ะหญ้าก็งอกมาเหมือนเดิม แล้วจะทำยังไง จะทำไงเอาไว้ก่อนเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อน ท่านก็มานั่งเล่นด้วยนั่งก็นั่งแกนั่งสมาธิแล้วก็แกก็ชอบนั่งนั่งสมาธิเพราะเคยนั่งก็นั่งอย่างเงี้ย นั่ง นะ กำหนดลมหายใจมั่งอะไรมั่งแล้วก็นั่งเล่นนั่งหัวอะไรเงี้ยก็กำหนดไปทำไงวะคิดไปด้วย ทีนี้ฟังให้ดี ทีนี้แกก็ลืมตาขึ้นเพราะอะไรเพราะได้ยินเสียง ถ้าได้ยินเสียงสัตว์นี่ วิ่งกรูกันมาเลยวิ่งกรูกันมาเลยวิ่งกรูมีเก้งมีกวางมี เลียงผามี ควายมีกระทิงปลา วิ่งกันมากินน้ำ ที่ริมธาร กินน้ำที่ริมลำธาร กินน้ำที่ริมลำธาร นะฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีนะ ตามไม่ทันนะไม่ทันก็ ย้อนไปฟังใหม่ให้ย้อนไปฟังใหม่นะ เพราะว่าอัดไปแล้วเนี่ย มันก็คำเดิมแหละไม่ได้ฟังรอบสองมันไม่ใช่คำอื่นหรอกก็คำเดิมแหละแต่ความเข้าใจมันจะมากขึ้น เราก็มองดู พระเจ้าก็มองดู สัตว์มากินน้ำ สัตว์มากินน้ำ พอไอ้ตัวกินก็กินไป พออิ่มแล้วมันก็มากินหญ้า พอร้อนก็เข้าร่ม เฮ้ย เอะใจการมันจะบรรลุธรรมได้ต้องมีการเอะใจหรือเฉลียวใจ จะมีการเฉลียวใจหรือเอะใจว่าเฮ้ย สัตว์มันมากินน้ำเองได้ มากินหญ้าได้ร้อนเข้าร่มได้ แล้วถามว่าใครสอน ไม่ได้มีใครสอนเลยไม่ต้องมีภาษาไปสอนอ้าวธรรมชาติไม่มีภาษา ธรรมชาติมีภาษาเท่านั้นนะพุทธเจ้าโอ้ พอโอเสร็จปุ๊บ ย้อนเลยพระพุทธเจ้าย้อนเลยย้อนปุ๊บคนที่เป็นศาสดาเอกของโลกมันจะเป็นอย่างนี้ย้อน ปุ๊บอ้าวแล้วภาษามาจากไหน ต้องย้อนไปนึกถึงสมัยยุคถ้ำไม่เคยมีภาษาก็อุบะตุงกะอะไร อุบะอุบะอะไรก็อีอะอูแหวอูแหวอูแหวติ๊กตอกติ๊กตอกจิ๊กจิ๊กจิ๊กก็ว่ากันไป ในการสื่อสาร กัน แต่ทีนี้ปัญญาของคนน่ะมันมีมันสมองเยอะ สามารถเปล่งเสียงได้ เจ็ดเสียง นะเอาภาษาไปใช้เนี่ย5 6 7เสียง นะ ทีนี้ ก็เลย มองดูว่าโอ้สมัยก่อนไม่เคยมีภาษาแล้วภาษามาจากไหนมาจากที่ คนสมัยยุคถ้ำเนี่ยเขาไปล่าสัตว์พอไปล่าสัตว์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้ว พอตัวที่หนึ่งตัวที่สองเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็มาเขียนในถ้ำเขาก็มาเขียนในเห็นไหมคนที่เรียนโบราณคดีนะเขาจะมาเขียนในถ้ำเป็นรูปสัตว์ตัวที่หนึ่งนะตัวที่สองตัวที่สามล่าได้นะล่าได้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยล่าได้เสร็จปุ๊บนะทีนี้ก็ เวลาจะไปล่าสัตว์ต่อก็หนึ่ง สองสี่ไปหนึ่งตึ๊กนี่นี่นี่ อุบะอุบะตุกะสิบะอุบะตุกะสิบะอ่ะ พูดเขาก็จำนะพอพูดแล้วมันจำคนที่เป็น ต่ำๆกว่าหัวหน้าถ้ำก็ฟังอุบะตุกะสิบะอุบะตุกะสิบะ เห็นไหมหนึ่งสองสามโดยประมาณ เวลาล่าสัตว์ก็ต้องได้สามตัว เขาก็มาเขียนในถ้ำทีนี้ บางที จะได้ตัวที่สี่เนี่ยอยากได้ตัวที่สี่ จะทำไง จะทำไงอยากได้ตัวที่สี่ ไม่รู้จะทำไงแล้วเพราะเราบอกว่าอุบะอุบะ อุบะ ตุงกะสิ มะ ตัวนี้ยังไม่เกิดขึ้นอุบะตุงกะสีมะนะคะยังไม่เกิดขึ้นเลยยังไม่เกิดขึ้นเลย ทีนี้ เราก็ชี้ นี่ละละละ เขามองเห็นอันมีอยู่สามตัวทีนี้พอจะเอาตัวที่สี่ทำไงวะ ก็เลยมีการเอาภาษาไปแทนว่า อุบะตุงกะสีมะนะคะ สบายตัวที่ห้าสบาย ตัวที่ห้าสบาย นะนี่คือการชี้เห็น ทีนี้สมัยนี้ หรือสมัยนั้นอ่ะเขาใช้สมัยนั้นอ่ะที่เป็นโรมันเขาใช้1 2 3 4 5เป็นเลขอะไรหนึ่ง แล้วก็เลขอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปโรมันอ่ะ นะก็ว่ากันไปใช้เป็นตัวเลขเลย แล้วตัวเลขตัวนี้ก็ใช้เป็นภาษาด้วยเป็นห้าว่าห้าพอเรา ไปล่าได้สามตัวอยากจะได้ตัวที่สี่ก็ตัวที่สี่อะไรอุบะตุงกะสีมะเอานะคะบอกว่านะคะแล้วเอาอีกตัวหนึ่งง่ายๆเลย นั่นเป็นการสื่อสารเพื่อดำรงชีวิต เป็นแล้วใครคิดภาษาใครคิดก็ไอหัวหน้าถ้ำไง หัวหน้าถ้ำคิดขึ้นมาเขามีปัญญากว่าเพื่อนเขาคุมเพื่อนได้หมดเลยคุมเพื่อนได้หมดเลยนะ นั่นแหละมาจากนั้นโอ้ แล้วหัวหน้าถ้ำคิดขึ้นมาได้ไงมันก็คิดขึ้นมาเอาเองแหละกูจะเอาไงก็ได้กูจะบอกว่าอุบะตุงกะสีมะนะคะสบายก็ได้1 2 3 4บอก1 2 3 4ก็ได้บอก 1 2 3 4 5ก็ได้โอเคไหม นะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวต้องย้อนไปดู มันมีหลายคลิปที่อาจารย์ฝึกพูดไว้นะเข้าใจนะไม่เข้าใจก็สงสัยก็ กริ้งมาถามได้นะ เสร็จปุ๊บ แสดงว่าภาษาที่เราน่ะเราพูดนึกคิดขึ้นมาเอง นะนั่นคือความเข้าใจของท่านพระพุทธเจ้า นั่นคือความเข้าใจโอ้โหทีนี้ ท่านบรรลุธรรมแบบขาดเลยสอนคนได้นั้นคือบรรลุธรรมเห็นอยู่สามอย่าง เห็นอยู่สามอย่าง ไอ้ตัวนี้ไม่พูดให้ฟัง เดี๋ยวเพ้อเจ้อเหลวไหลอีก นะเดี๋ยวเพ้อเจ้อเหลวไหลอีกนะ ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวคนที่เป็นแล้วเขาเป็นเขารู้เดี๋ยวเอา เขารู้แต่ว่าไอ้คนที่ไม่รู้เดี๋ยวไปอยากได้ในสิ่งที่เขาอยากเป็นที่เขาเป็นนี่บ้าไปเลยบอกให้บ้าไปเลย เขาเห็นสามอย่าง ถึงสะเทือนเรือนลั่นสามโลก นั่นพระพุทธเจ้า โอเคนะ ทีนี้ต่อ นะ กราบหนึ่งกราบสองกราบสามท่านอาจารย์แดงกีตาร์บรรลุธรรมได้ยังไงมีดวงตาเห็นธรรมได้ยังไงอาจารย์สุริพูดให้ฟัง มีดวงตาเห็นธรรมน่ะมันเป็นการกระตุกจิตกระชากใจ และเอะใจ ในช่วงเวลากินข้าว ว่า ภาษา นะ ภาษา ที่เราพูดอยู่นี้ เป็นการนึกคิดปรุงแต่งจริงๆแล้วธรรมชาติไม่มีภาษา ท่านเข้าใจได้อย่างนั้นโอ้ เวลาจะสั่งกับข้าวกิน ยังงงกับตัวเองว่ายังไงวะ เนี่ยมันไม่มีชื่อเรียกไง ธรรมชาติมีเวลาไม่ชื่อสั่งผัดกะเพราเงี้ย มึนกับตัวเองอยู่ สักพักหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วก็เราก็ต้องใช้สมมุติไปแค่นั้นเอง เราก็ใช้สมมุติไปนะ แล้วก็ ฟังให้ดี มันมีอยู่คำหนึ่งที่ท่านอาจารย์แดงพูดว่า ส้มตำในปากส้มตำในปากใครรู้ใครเข้าใจใครรู้เรื่องนั่นแหละการบรรลุธรรมมันเป็นอย่างนั้น ถ้ามีปัญญาก็ฟังเอา นะ ไม่พูดให้ฟังตอนนี้ ยาว นะ ต่อแล้วอาจารย์สุดบรรลุธรรมได้อย่างไร กดหยุดไว้ก่อน กดหยุดไว้ก่อน กดยังกดหยุดเลยก็มีตัวกดหยุดอะ ต่อมาแล้วอาจารย์สุดบรรลุธรรมได้อย่างไร หรือมีความเข้าใจได้อย่างไร นะ มีดวงตาเห็นธรรมได้อย่างไร อาจารย์แดงพระพุทธเจ้า อาจารย์แดงอาจารย์สุดมานะ มีดวงตาเห็นธรรมด้วยตัวเอง มีดวงตาเห็นธรรมด้วยตัวเองไม่ได้เป็นการชี้ให้เห็น ไม่ใช่เป็นการชี้ให้เห็น นะท่านก็เป็นเองท่านอาจารย์แดงพระเจ้าท่านก็เป็นเองรู้เองอาจารย์สุดก็เป็นเองรู้เอง ไม่งั้นไม่สามารถจะมาสอนคนได้บนโลกใบนี้แล้วก็ต้องมีการรู้เห็นอีก3อย่างในขณะจิตเดียวในขณะจิตเดียว แล้วตอนนั้นที่อาจารย์มีดวงตาเห็นธรรมอาจารย์สุดมีดวงตาเห็นธรรมรู้เห็นเองเป็นเองมันเป็นยังไง มา ดูตัวนี้ วันนั้นก็เล่นกีตาร์อาจารย์สุดชอบเล่นกีตาร์ไป นะทีนี้ โอเคฟังให้ดีทีนี้ตอนนี้คอร์ด E นี้คอร์ด A นี่คอร์ด B minor ตัวนี้มันคอร์ด C sharp minor เป็นคอร์ด C sharp minor เป็นคอร์ดที่แบบคนเพิ่งเริ่มหัด ฝึกใหม่นี่มัน มึนมันงงยังจำไม่ได้มันยังจำไม่ได้มันยังจำไม่ได้ฝึกใหม่ แต่จำได้มี A มี E minor มี B minor เล่นก็เล่นก็เล่นกันง่ายๆมัน ทีนี้เวลาอาจารย์สุดเล่น เฮ้ย นี่มันคอร์ดอะไรวะหรือตรงนี้ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ แต่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วนี่คอร์ดอะไรวะ คอร์ดอะไรวะนี่คอร์ด B ไปนะนี่คอร์ดอะไรวะ นี่คอร์ดอะไรวะ โอ้ สิ่งที่เรารู้เนี่ย ทำอย่างเงี้ย ไม่มีภาษาไม่มีภาษา โอ้ ธรรมชาติไม่มีภาษาโอ้โห เราแค่เอาภาษาผสมเท่านี้คือ B minor นี่คือ E นี่คือ A นี่ C sharp minor นี่ B minor นี่คือ E โอ้เรามาสวมทับเราจะสวมทับอะไรก็ได้ กอไก่ นะอ้าวเริ่มกอไก่ ขอไข่ ขอควาย คอคน ก็ได้อะไรมันเป็นการนึกคิด จินตนาการเพื่อมาปรุงแต่งให้ เอาภาษาผสมทับเพื่อการสื่อสารให้เราเข้าใจในศาสตร์นั้นศาสตร์นี้ศาสตร์นี้ศาสตร์นั้น ให้เราเข้าใจ โดยธรรมชาติแท้ไม่มีภาษาโอเคนะอาจารย์สุด อ้าวแล้วเป็นอย่างนั้นแล้วฟังอาจารย์แดงทำไมนี่ไม่เป็นภาษาละ ภาษาสมมุติ มันเป็นภาษาสมมุติแล้วเป็นภาษาสมมุติอ่ะ แล้วจะฟังทำไม ฟังให้เข้าใจฟังให้มันอยู่ในใจเราเราจะผุดรู้เห็นความคิดตัวเองแล้วจบจิตหมดสิ้นสงสัยเป็นมหารอย่างแท้จริง โอเค จบข่าว นะเดี๋ยวก่อน ดังมี นะ บุคคลที่มาฟังอาจารย์สุดเป็นบุคคลที่มีปัญญาแล้วนะมีปัญญาแล้วนะมีปัญญาแล้วน้อมนำฟังชี้ให้เห็นน้อมนำฟังนะ ก็ขอให้ทุกคน จงอย่าเจ็บและอย่าจนขอให้มีความสุขความสบายกายคิดหวังสิ่งใดก็ให้สำเร็จผล นะชีวิตครอบครัวขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าได้มีแผ้วพานมานะ ใครคิดไม่ดีต่อเราขอให้แพ้ภัยตัวเองไปนะมีเงินน้อยก็ให้มากขึ้นมีเงิน มากให้มากขึ้นไปอีกนะมันเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิตของเราอยู่แล้วนะและก็ให้มีความสุขความสบายใจเบิกบานตื่นเป็นผู้รู้เบิกบานเอวังด้วยประการฉะนี้แล